พ่อหวัดดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
พ่อกินข้าวเที่ยงไว้พ่อ
ที่แล้วก็จังว่าอดบ่ล้นทนบ่ได้โทรหาแอดว่า
<laughs> ฝันดีวะล่ะพ่อฝันดีวะเมื่อคืนนี่
ห่วง <coughs> จักว่าดีจังใด
ครับ
บ่ดีจังใดฝันเจียวแต่ยาย
ฝันเจียวแต่ยาย
คิดว่ายายเป็นห่วงเลขธูปเรา
อืม
เลขธูปเราจุดพร้อมกับเธอเมื่อวันพระกว่า
ครับ
แต่ว่าจุดคนจุดคนละมองเด้อ
ครับ
จุดอัฐิเรากับอัฐิพ่อเรา เราเอามาไว้เนี่ยบูชาทุกวันพระวันศีลนั่นนะบูชาเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
บัดที่แยกออกมาจุด งวดที่แล้วงวดแปดคำงวด ที่แล้วที่มันออกหาที่สี่หาไปนั่นน่ะ
ครับ
เลขธูปมันคืนห้าห้าสี่ พ่อข่อยบ่ได้เอาลงน้ำมันสูตรสมนั้น คิดว่าถ้าเอาลงใส่หวยรัฐบาลบัดที่นี่บัดพวกเจ้ามาเอารัฐบาลวันนี้บ่ได้ลงให้มึงหวานเนี่ยเนาะ
ครับ
ลงแต่ธูปอันโยอัน
<coughs>
โตหมู่บูชา หมอง
ครับ
ไหว้พระรัตนตรัยหมองวันของพี่ เหมือนฝันเห็นเรา
ครับฝันเห็นเมื่อคืนนี่มันบ่พ่อ
บัดนี้เมื่อคืนน่ะเราว่า เอาเงินไปเพิ่นในเดือนยี่สิบบาทว่าท่าน
ครับ
เราว่าน่ะ
ครับ
ผู้เมียขึ้นโอ้ยคิดเห็นปั๊บเลย แสดงว่าเราสิห่วงเลยทูบเราเนาะเลยคิดว่าที่ละพอน่ะ
อืม ครับ
ผู้เอาให้ก็รู้จักบ้านเลขที่อยู่ แต่เขาให้เบิ่งแล้วมันมา เลขเด่นวันพอดี
ครับ
วันนี้เลขธูปเนาะว่าเลขธูปก่อน ธูปจุดพร้อมกันกับอันนี้ละมันได้สี่สองสี่
ทูบบ่พ่อสี่สองสี่นี่
ธูป ธูปบูชาอัฐิเราน่ะกับพอเราน่ะ
ครับ สี่สองสี่
ตอนที่จุดก็เอิ้นวิญญาณ โอ้ถึงเจ้าที่เจ้าคุ้มเจ้าแม่ธรณีไปเบิดกล่าวหาความใดดีๆก็เว่าไปเบิดนั่นละ
ครับ
ตัวงามซ้ำ ขันธูปอยู่อันนาตัวมูนี่ฮอดว่างามปานตัวนั้น อันเจ็ดสี่หนึ่งบ่งามปานตัวพูน
ครับ
แต่ว่าโอ้ตัวนี้งามวันนี้พอแล้วเอาเลขเด่นอ่ะวันมันมื้อนี้วัน วันศุกร์มันบ่
ครับวันศุกร์
อายุเราเจ็ดสิบแปด บ้านเลขที่คนนั้น เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดบวกกันมาได้สิบหก
ครับ ครับ
มันก็ลงตัวพอเลยจะเอาหกน่ะมาจับตัดให้มันเป็นสองคู่น่ะ
ครับ
แล้วก็กับเงินยี่สิบบาทเนาะ
ครับ
ก็บอกให้เอาเงินไปใส่ไปให้เพิ่นเด้อบ่เอาไปใส่นี่เราเอาไปให้เพิ่นว่าท่าน
ครับ
เอาวันน่ะเริ่มเลย
เริ่มแล้วครับพ่อเริ่มแล้ว
ลงเลย ธูปสี่สองสี่
ครับ
เอากระลานมาใส่จับคู่สองตัว
ครับ
หก สี่
หกสี่
สองสี่
สองสี่
เอาอายุเราใส่น้ำเจ็ดสิบแปดนะ
เจ็ดแปด
ยี่สิบเนี่ยเอาไปเป็นตัวแนม
ตัวแนมยี่สิบ
ครับ
แนม
มีเท่านั้นละ
โอ้คือแขนแต่พ่อ
จังว่า
แขนคักแขนคัก
มาทำมันของเราน่ะนะเป็นห่วง เอฟ ซี แต่งวดก่อนอัน เอฟ ซี เจ้าทั้งกว่าทั้งอัน นนเหมือนแต่อำเภอบ้านหันหรือยังนี่ละจำบ่ได้
ครับ
คนมักเลขสี่ห้า เพิ่นก็ไปใช้เลขเพิ่นเพิ่นก็ถือว่า
โอ้
บ่มันถึกหน่อยๆเด้ยายนี่ซื้อ
โอ้ โอ้แขนเป็นแขนเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ยบาทนี่พ่อสวัสดิ์
เออ มีเท่านั้นละเด้อ
ในขีดเส้นใต้คู่ไหนล่ะพ่อ
แน่นน่ะ
ครับ
แน่นหกสี่
หกสี่
สองสี่
สองสี่
อายุเราบ่ต้องเน้นดอก
ออกตัวนี้เลยปุ๊
เอาเท่านั้นละตัวเน้นน่ะ
ออกตัวนี้เลยปุ๊พ่อ
เออ
ออกตัวบนเน้นเพิ่นเพิ่นก็เสมอละพ่อมันหน่อยคู่เนาะพ่อเนาะ
หน่อยคู่เออห้าผิดถือกะ เพราะว่าคิดว่ามันสิถือมันเป็นงวดที่สองไปจุดมันหันน่ะ
ครับ
แต่งวดแล้วของก็ยังเข้าของเราเนาะ
ครับหน่อยคู่หน่อยหางเลขแนม เลขแนมนี่แนมยี่สิบนี่มาจังไดพ่อแนมนี่
อืม แล้วบอกให้เอาเงินไปให้เพิ่นยี่สิบบาท
โอ้ ก็เลยเป็นเลข
เอาเงินไป พอสู้นั่นเด้อยี่สิบบาทว่าซั่นแล้วว่า
ครับ
บ่อยากออกซื้อเพิ่นออกเพิ่นก็เสียคือกันแล้วล่ะ
ครับผม
เอาเท่านั้นละ
เอาสำหรับรัฐบาลไทยพ่อสวัสดิ์ชัยภูมิ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขธูปสามตัวสี่สองสี่ จับคู่สองตัวมีหกสี่ สองสี่ เจ็ดแปดแม่นว่าพ่อ
แม่น
เลขแนมเลขแนมพี่น้องเลขแนม เลขแนม สองศูนย์ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พ่อ
โอ้หลายเติบอยู่แล้วเต็มร้อยหมดแล้ว
เต็มร้อยเนาะพ่อเนาะ
ที่เขียนงวดที่แล้วงวดมันออกสี่ห้าน่ะมันลืมก็ยังมาฝันเกี่ยวเราไว้ไปเบิ่งหมอนเบิ่งอย่างนั้นดิ
นะครับ ครับ
บ่ได้แม่นบ่ว่าเอาเลขเอาลง
โอ้ โอ้คุณยายนี่ครับ เราเป็นคนมักเลขอยู่บ่พ่อแต่เก่าเก่า แต่ก่อน
มักมิจะหักมิแต่เราบอกคนเราบอกค่อยซื้อ
โอ้บอกคนนี่แม่น
เลี้ยงหมาหมากับคุณ
โอ้
ถ้าคนเงินใหม่เขาเอาไปซื้อก็ซื้อเขาสามตัว
ปาดโธ่
ลูกสายเอาสายสอยแม่ได้คล้องคอให้เลย
โอ้ย
แต่ว่าบ่โดนหรอก
เพราะว่า เพราะว่าถือเลขนำ
เออ
โอ้
ได้สิบห้ามื้อหมาตัวนั้นมาตายไหมบนบนเป็นตาวคล้องเด้อบัดเลย
โอ
คิดจะได้เพิ่น้นี่แล้ว
อยู่ซื่อๆก็ตายหมาตอนนั้นน่ะ
รู้ซื้อนี่แล้วตายบอกเลขแล้วแล้วได้สิบห้ามื้อมางวดลุ้นบ่ทันได้ คาบมาอีกสมัยตายหรอก
โอ้ คุณแม่เราเสียไปจักปีแล้วล่ะพ่อ
เราเสียปีหกสี่
ปีหกสี่
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็หกแปดโอ้สี่ปีแล้วเนาะ
เราได้ สี่ปีแล้วอายุก็เท่ากันเกิดพร้อมกันนี่แหละกับตาได้แปดสิบเอ็ด กว่าปี
ครับ เอาสำหรับคุณแม่เราเป็นห่วง เราก็เลยสิมาบอกละที่พ่อสองสี่สองพ่อสี่สี่สองสี่เนาะ
เออ อ่าที่ว่าพ่อบุมีเงินรายได้รายอย่างมิตรเบี้ยยังชีพสิบ่คิดว่าซั่นบ่
อ่า ครับ อันผู้เพิ่นเคยมาเอาน้ำพ่อมาเอาไปล่ะพ่อ
กับคนนั่นละไปว่าเขาฟังว่ามันคือเขากับเลขพอแท้คนที่เขาถือนั่นน่ะ
ครับ
ถือสี่ห้าน่ะ
เอาแม่นแม่นแม่นดีๆเอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆพ่อ
เขาก็เลยนำหลายคนเดียวบัด
ครับขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อ
จ้า
ครับผม
เอาพากันโชคหมานเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายก็ได้พิจารณาเอาเด้อ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ดีครับ
ครับ